ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ในวันที่ 9 มกราคม ปี 2567 จะเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีนะฮะ โคจร หม่น เป็นอากัปกิริยาของดวงดาวหลังจากพักองศามาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2566 มาจนถึงวันที่ 8 มกราคม ปี 2567 ถึง 132 วัน นะหลังจากพักนะฮะก็จะเดินมน นะการมนคือการก่อนที่จะโคจรกำลังจะเดินหน้านะฮะนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในช่วงตั้งแต่วันที่20วันที่ 9 มกราคมไปจนถึงวันที่ 24 เนี่ยนะครับนะ ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะฮะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับอาจจะมีช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายเยอะนะฮะอาจจะมีเหตุต้องจับจ่ายออกไปต่างๆนะฮะบางท่านที่ผ่านมาเนี่ยดาวการเงินพักองศาอาจจะเกิดเรื่องอึดอัดคับใจเพราะเรื่องเงินทองทองหรือเพราะเรื่องบุตรบริวารลูกน้องเด็กคนอ่อนกว่า นะแต่ต้องบอกว่าเป็นจังหวะสั้นๆนะฮะที่กำลังเดินมนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเดินหน้านะฮะ ในตำแหน่งปกติ ก็คือประมาณวันที่ 24 มกราคมไปจนถึงประมาณ 24 มีนาคมเนี่ยเป็นจังหวะที่โคจรเดินปกติการเงินการทองคุณยังไปได้นะ ฮะอยากจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับโดยเฉพาะ 25 มีนาคมปี 2567 เป็นต้นไปเป็นจังหวะดาวพฤหัสบดีโคจรเสริฐนะครับนะคือ 25 มีนาเนี่ยเดินเสริฐไปปั๊บเนี่ยนะฮะ30 เมษายนพฤหัสยกเข้าสู่จุดปัตตนิ แล้วก็อยู่ไปตรงนี้ไป 1 ปีฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่านะในช่วงนี้เนี่ยนะครับจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเงินเงินทองทองของท่าน นะครับนะแน่นอนนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 9 ไปนะครับนะใครที่ขาดเงินก็จะได้เงินนะฮะ นะเพราะว่ามันจะมีดาวมหาจักรไปอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะครับโดยเฉพาะวันที่ 20 ด้วยนะดาวศุกร์ก็จะเดินเป็นมหาจักรในเรือนการเงิน ก็จะมีสิ่งที่ดีบางคนจะได้เงินก้อนนะฮะภายในตั้งแต่ 20 มกราคมไป 1 เดือน แต่ต้องบอกว่าจังหวะเด่นๆทางการเงินเนี่ยนะครับ จะเป็นในช่วงวันที่ 25 มีนาคมเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย จะเดินเสริฐดาวการเงินเดินเสริฐกำลังจะย้ายราศีเข้าสู่ราศี พฤษภเป็นเรือนปัตตนิแล้วเล็งจุดลัคนานะครับนะก็ต้องบอกว่านะฮะบางท่านเนี่ยนะครับ จะมีผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกับผู้อื่นนะ8 เดือนหลังเนี่ยนะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยนะครับ จะมีการจัดการจัดแบ่งนะฮะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับออกไปหลายๆช่องทางนะฮะหมายถึงว่าอาจจะมีการนำไปลงทุนเอาไปสร้างนู่นสร้างนี่ นะครับ รวมไปถึงว่าท่านใดหากินร่วมกับคู่นะครับจะนำเงินนำทองนำทรัพย์สินเข้ามาสู่ดวงชะตา คือ8เดือนหลังเนี่ยดาวพฤหัสเข้าสู่จุดปัตตนิเนี่ยใครที่โสดจะพบรักจะพบเจอความรักนะครับ ใครที่มีคู่ความสัมพันธ์จะแนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับ นะใครที่ คบหากันมายาวนานหาเงินร่วมกันดูนะฮะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองร่วมกันดูจะเกิดสิ่งที่ดีความรักจะนำทรัพย์สินเงินทองเข้ามาให้ชีวิตคู่จะนำทรัพย์สินเงินทองเข้ามาให้เนื่องจากดาวกระดุมพระไปอยู่ในจุดปัตตนิแต่ถ้าอีกแง่หนึ่งมันก็จะแปลว่าคุณจะเสียเงินไปกับต่างเพศด้วยนะครับมีต่างเพศทำให้เสียเงินนะก็เป็นไปได้ด้วย ลักษณะของดวงดาวเนี่ยนะครับในช่วงนี้ ดาวพฤหัสเดินดีเดินกำลังจะเดินหน้าแล้วแสดงว่าเงินคุณเนี่ย จะเริ่มเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายมากขึ้นแต่ดาวการเงินอยู่จุดอริไปจนถึงวันที่30เมษายนอยู่นะ ดาวการเงินเป็นจุดอริ30เมษายนเนี่ยก็ภาพรวมก่อน30เมษายนเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะฮะบางท่านอาจจะได้เสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเองหรือคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวนะฮะหรือมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับมีเรื่องอึดอัดคับใจจากผู้ใหญ่มีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพ่งเล็งมองไม่ดีผู้ใหญ่จ้องจับผิดบางคนจะเกิดเรื่องอึดอัดคับใจเพราะบุตรบริวารหรือมีเรื่องอึดอัดคับใจเพราะเรื่องเงินทองทองเกิดขึ้นได้บ้างนะฮะบางคนเกิดคดีความทางการเงินเกิดขึ้นก็ได้ที่ช่วงนี้เนี่ยจะได้เงินรับเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนมกราจอกับเดือนมกราคมเลย มีดาวพระเกตเนี่ยโคจรมาอยู่จุดนี้นะฮะ คือดาวพฤหัสไปอยู่ในจุดอริกำลังเดินหน้าเนี่ยใครที่มีศัตรูหรือมีคดีความต่างๆนะจะคลี่คลายได้แน่นอนนะฮะก่อน30เมษายนเนี่ย นะครับแล้วก็ใครที่มี หนี้อยู่ก็จะเพิ่งหมดนะครับ นะก็เป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาไม่ฉะนั้นจะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับคดีความ นะฮะหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเราหรือคนใกล้ตัวทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพให้มาก ในเดือนมกราคมเนี่ยจะมีวันที่9ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าสู่ราศีธนูเขาเรียกลาภะกระดุมพระ ไปจนถึง29มกราคมเลย ก็แสดงว่าบางคนจะถูกหวยมีโชคลาภ มีโชคจากการลงทุนเก็งกำไรระยะสั้นๆนะครับแม้กระทั่งจะแปลว่ามีช่องทางพิเศษมีเงินพิเศษมีเงินเสริมเข้ามานะอาจจะแปลว่าการนำเงินนะไปลงทุนใดๆในช่วงนี้นะฮะเป็นลาภผลเป็นผลประโยชน์นะครับ ให้กับดวงชะตา นะครับ แล้วดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในเรือน การเงินด้วยนะฮะมันก็จะแปลว่าจะเสียเงินไปกับการเดินทางไกลไปกับสุขภาพนะฮะก็ได้นะ บางท่านที่ได้มีรายได้จากต่างประเทศมีรายได้จากธุรกิจสุขภาพนะนำเข้าส่งออกอะไรต่างๆตรงนี้จะมีมุมที่ดีด้วย ดาวพระศุกร์ยังทับชะตาอยู่นะตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงวันที่20นะครับเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์ดึงดูดกับผู้คนกับกลุ่มคนหรือมีคนอยากเข้าหา นะหรือคุณจะมีกิจกรรมร่วมกับคู่มีกิจกรรมเพื่อร่วมกับคนอื่นนะได้กินของอร่อยได้กินของฟรีได้อาหาร ได้เสื้อผ้าได้ผ้าแพรได้เครื่องประดับได้ของที่แบบไม่ค่อยได้กินนานๆนะก็ได้ได้ทองคำก็ได้ได้ ของที่มีค่ามีราคาเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะฮะก็ได้ จะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ คุณ นะจะ มีการเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้นหรือมีเรื่องลึกลับนะมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นมีเรื่องบางเรื่องที่คุณไม่อยากให้ใครคนอื่นรู้นะเก็บไว้คนเดียว แปลว่าของใช้ส่วนตัวจะหายนะระวังของหายด้วย แต่คุณจะมี หลังวันที่20เนี่ยดาวพระศุกร์เข้าเรือนการเงินเนี่ยจะได้มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนภายใน1เดือนหรือมีเงินเข้าบัญชีมาเพิ่มบางคนได้เงินจากต่างเพศนะฮะเกิดขึ้นได้ด้วยนะดาวปัตตนิอยู่ในเรือนการเงินเป็นช่วงที่จัดสรรปันส่วนเรื่องเงินทองทองได้ดีด้วย แล้วก็จะมีเรื่องให้คิดเรื่องเงินทองทองมากขึ้น แล้วก็เป็นลักษณะของดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาววินาศอยู่ในเรือนการเงินด้วยมันแปลว่าจะได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆได้เงินแบบคาดไม่ถึงนะครับ มีเงินแปลกๆเข้ามามีรายได้แปลกๆเข้ามามีรายจ่ายแปลกใหม่ที่ไม่ค่อยได้จ่ายด้วยก็ได้นะครับ นะบางคนได้การหนุนหลังทางการเงินจากคนใกล้ตัวใครที่มีธุรกิจแบบลับๆนะธุรกิจออนไลน์ด้วยก็ได้ นะฮะก็จะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในดวงชะตานะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ดาวอริยังอยู่ในเรือนการเงินอยู่นะพยายาม บางคนได้ซื้อยานะฮะได้เสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราคนใกล้ตัว นะฮะแล้วก็ มันเป็นเกษตรสลับเรือนอยู่กับดาวพฤหัสบางคนได้เงินก้อนนะภายในเนี่ยเดือนมกราคมกุมภาเนี่ย ก่อน5 มกราเนี่ย5 กุมภาเนี่ยนะครับดาวอังคารอยู่เรือนพฤหัสพฤหัสอยู่เรือนอังคารเนี่ย นะมีโอกาสสิ่งที่ดีทางการเงินเกิดขึ้น นะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเงินทองทองเกิดสิ่งที่ดีสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย8 เดือนหลังนี่ดีแน่นอนนะพฤหัสบดีเล็งดวงชะตา นะก็อยากจะแนะนำเครื่องรางนะฮะนะเป็นของมงคลนะเป็นเครื่องรางโบราณนะฮะนี่คือเต่าสุวรรณกัจฉปะ หรือเต่าพระโพธิสัตว์สะสมบารมีเป็นเครื่องรางโบราณที่ใช้ในการ เสริมดวงชะตานะฮะ นะตั้งแต่โบราณเนี่ยก็ จะเสริมในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะเหมือนกับเต่าเต่าจะอยู่ในที่อุดมสมบูรณ์ นะแล้วก็เสริมในเรื่องของความ มั่งคั่งมั่นคงการมีชีวิตที่ยืนยาวนะฮะแล้วก็เสริมเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง นะเนื่องจาก เต่าสุวรรณกัสสปะเนี่ยนะครับนะเป็นเครื่องรางนะฮะที่ใช้เป็นการบูชาการสะสมบารมีของโพธิสัตว์นะฮะ ในชาดกที่ชื่อว่าสุวรรณกัสสปะชาดกนะ เนื่องจากพญาเต่ามีการให้ทานนะฮะเกจิโบราณเขาก็สร้างเครื่องรางนี้มาโดยสร้างจาก3ศาสตร์ก็คือ1พุทธศาสตร์หมายถึง นี่เป็นเครื่องรางใช้เป็นการบูชาพระโพธิสัตว์นะฮะในครั้งบำเพ็ญภาวนาเป็น พญาเต่า 2นะสร้างจากโหราศาสตร์ก็คือใช้ตำแหน่งดวงดาวที่ดีในท้องฟ้านะฮะในการ ปลุกเสกในการสร้างขึ้นมา3นะฮะนะ มีพิธีกรรมโบราณนะฮะตามหลักเทวศาสตร์นะครับนะทำให้ได้เครื่องรางที่มีความขลังนะครับนี่คือเต่าสุวรรณกัสสปะนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องรางหนึ่งนะครับนี่คือพญาเสือนั่งสะสมบารมีนะครับนี่เป็นเครื่องรางในเชิงของการปัดเป่า นะครับปัดเป่าอุปสรรคนะครับนะอันนี้ก็จะมียันนะด้านหลังยันโบราณยันชั้นสูงนะ มียันมะอาอุมียันทรันโตนะฮะแล้วก็มียันณเมตตานะฮะเสริมเรื่องของการปัดเป่าอุปสรรคนะฮะสิ่งที่เป็นปัญหาทุกๆด้านนะฮะเป็นอำนาจบารมีตบะเดชะเจ้านายเอ็นดูลูกน้องเกรงใจนะฮะแล้วก็เสริมขั้นตำแหน่งวาสนาต่างๆนะอันนี้บางท่านเอาเข้าไปเนี่ยก็ผมก็ถูกหวยก็มีนะฮะไอ้ตัวนี้นะครับนี่คือ พญาเสือนั่งสะสมบารมีนะฮะเครื่องรางโบราณนะฮะ หรือท่านใดอยากจะได้เครื่องรางนะในเชิงของ นี่เป็น สัตตะหงส์นะฮะนี่เหลือไม่กี่องค์แล้วนะสัตตะแปลว่าเจ็ดพระชาติของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาหงส์ เป็นการบูชาการสะสมบารมีของโพธิสัตว์ในครั้งนะฮะบำเพ็ญภาวนาในร่างพญาหงส์ทองทั้ง7พระชาติ นะฮะไม่ว่าจะเป็นสุวรรณหงส์อุรุกะชาดกมหาหังสาชาดกหังสาชาดกนะฮะมี7พระชาติที่เกิดพระโพธิสัตว์บำเพ็ญภาวนาเป็นพญาหงส์ นะครับนะก็อันนี้ก็ปลุกเสกตามตำราโบราณมีความเชื่อว่าผู้ใดบูชานะฮะก็จะมีชีวิตสูงส่งดังหงส์ นะชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้านะฮะจะไม่ขาดทรัพย์เนื่องจากพญาหงส์มีปีกเป็นทองคำนะครับกายคุณก็จะไม่ขาดทรัพย์สินเงินทอง นะเสริมดวงชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยหรือสำหรับท่านใดอยากจะได้แบบเครื่องรางเป็นยันนะฮะยันที่เขียนจากดวงชะตาของเรานะฮะสร้างจาก3ศาสตร์เช่นกันนี่คือพุทธศาสตร์หมายถึงอักขระยันนี้เป็นตัวย่อของพระธรรมวินัยชั้นสูงในศาสนา2โหราศาสตร์ก็คือเอาดวงชะตาของคุณเนี่ยนะฮะมาหาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าขณะเกิดซึ่งเป็นตัวแทนของบุญและกรรมการลงอักขระต่างๆก็จะลงตามฤกษ์แต่เฉพาะดวงชะตานะฮะแล้วก็ สร้างโดยใช้เทวศาสตร์ก็คือหมายถึงว่ามีพิธีกรรมโบราณในการเขียนอักขระยันต์ นะท่านใดอยากจะได้นะก็ลองสอบถามไปก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าประสบการณ์เครื่องรางก็จะเอาให้ดูนะเนี่ยบางท่านเนี่ยอันนี้บูชาสัตตหงส์เขาบอกว่า อัศจรรย์กับเขามากนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อนะฮะก็เขาบอกว่าพอกลับบ้านที่ต่างประเทศสามีจองซื้อบ้านหลังใหญ่เป็นของขวัญนะอันนี้ชีวิตเปลี่ยนเหมือนดังหงนะเขาบอกว่าทำธุรกิจร่วมกับสามีที่ต่างประเทศเนี่ยตั้งแต่บูชาองค์สัตหงส์ในชีวิตเริ่มดีงานเริ่มดี บางท่านก็ฝันเห็นพญาหงส์นะฮะแล้วก็ตื่นเช้ามาได้เงิน1 ล้าน นะก้อนนี้หลังจากรอเงินก้อนนี้มาหลายปีนะครับ ก็มีประสบการณ์เอามาให้ดูเล่นๆนะอันนี้ นะครับเนี่ยบางท่านเนี่ยอันนี้ก็ให้เขียนยันนะฮะนี่ยันส่วนตัวเขาก็ส่งว่าเขาได้เงินมา3 ล้านเนี่ยนะฮะส่งบัญชีมาให้ดูแล้วก็ เนี่ยเขียนยัน กับอาจารย์เนี่ยได้เงิน เสน่หามา4 ล้านถูกหวย3 งวดนะฮะปาฏิหาริย์กับเขามากนะฮะ ก็เป็นประสบการณ์นะฮะไม่ได้ทำให้ดูคร่าวๆนะครับนะก็นี่ก็คือเป็นเครื่องรางนะฮะเฉพาะดวงชะตา ด้วยนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ